กราบเรียนพณท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี ตามที่พณท่านองคมนตรีได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นวันที่สองในวันนี้ นับเป็นเกียรติแก่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและเป็นพระคุณต่อกรรมการสภาสภามหาวิทยาลัยคณาจารย์มหาบัณฑิตบัณฑิตศิษย์เก่าและนักศึกษาตลอดจนผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีโดยทั่วกัน ในโอกาสนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสาวนีไทยรุ่งโรจน์ในฐานะอธิการบดี ขอกราบเรียนให้พณท่านทราบถึงจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาที่จะเข้ารับการประสาทปริญญาบัตรในวันนี้ดังต่อไปนี้ ในปีการศึกษานี้สภามหาวิทยาลัยได้อนุมัติผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและระดับปริญญาบัณฑิตจำนวนทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดสิบเก้า คน ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตจากทุกคณะวิชาบัณฑิตคณะบริหารธุรกิจและบัณฑิตวิทยาลัยนานาชาติที่เข้ารับปริญญาบัตรในวันแรกคือเมื่อวานนี้จำนวน สองพันแปดสิบแปด คน สำหรับบัณฑิตที่จะเข้ารับปริญญาบัตรในวันนี้มีจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนแยกตามคณะวิชาต่างๆดังนี้บัณฑิตคณะบัญชีจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน บัณฑิตคณะวิศวกรรมศาสตร์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนบัณฑิตคณะเศรษฐศาสตร์จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนบัณฑิตคณะนิเทศศาสตร์จำนวน สามร้อยเก้าสิบสี่ คนบัณฑิตคณะนิติศาสตร์จำนวน แปดสิบหก คนบัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนบัณฑิตคณะมนุษยศาสตร์จำนวน สี่ร้อยสี่สิบหก คนบัดนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วดิฉันขอประทานกราบเรียนเชิญพณท่านองคมนตรีโปรดประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามรายนามที่คณบดีและผู้แทนจะได้ขานชื่อเข้ารับปริญญาบัตรตามลำดับ และหลังจากบัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณแล้ว ขอกราบเรียนเชิญพณท่านองคมนตรีโปรดให้โอวาทเพื่อเป็นข้อคิดและเป็นสิริมงคลแก่บัณฑิตได้ถือเป็นแนวปฏิบัติสืบไป
กระผมดร.ถกล นันทิราภากร คณบดีคณะบัญชี ขอประทานกราบเรียนนำบัณฑิต ซึ่งสำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เข้ารับการประสาทปริญญาบัตรดังรายนามต่อไปนี้ หลักสูตร บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สาขาวิชาบัญชี กฤษณาศรีวิสุทธิ์ จิรายุสายจันทร์ ฉัตรกมลกังวานไกล ณัฐพจน์บุรณไพบูลย์ ณัฐพลวานิชกูล ณัฐวัฒน์อุรานศิลป์ ตะวันสิกกะ ธนาพรสุขอุดม ธนาพรมามาตยกุล นารีรัตน์แซ่โง่ น้ำฝนแซ่ตัน ปรางทองเฉยแสวง ปุญญวีพรเจริญสุขกุล พรชัยเต่งสิริธรรม พิมนิสาพนิชกมล ยศพลอุดมสุข วันดีแซ่ชัว วาสนากลิ่นหอม วิวันหุ่นเจริญ วีรพงศ์คุณวุฒิหิรัน สดานันท์ซื่อสัตย์ สิบสาพันธ์โพสุข สิริวัลมณิตยกูล สุพันนีรัตน์เก้า สุวิมลยิ้มละไม อนุภาจิตติพัฒนกุลชัย อมินตาพันชาติ บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง สาขาวิชาบัญชี กมลชนกบัญชาดิต ขวัญฤดียิ้มพงศ์ จุฑามาศแต่ประเสริฐ ณภัทรเลขาขำ ณัฐกรกรกล ดุสิตาทินแก้ว ธนพรตังกุลานุพันธ์ ธนพรยงชัยรัตน์ ธนันพรสำเร็จผล นพพรโชครุ่งเจริญถาวร นิสากรพิสุทธิรัน เนติกาชัยประดุงนิรันดร์ เบญจมาศเพชรจูด พรทิพย์พรหมลี พัชรมาศสุขปาละ พระกินนิยมธรรมกิจ พัทรพรจงสุพนิมิต ภูมิใจพึ่งร่มโพที่สัมพาน มยุรีอมรวิริยกุล สิริรัตน์สิริวัฒน์วงศ์ สันพงศ์กาญจนศรี สุพรรณษาสาริยัน สุภาสินีเอกมหาจินดา สุรีนาบุญ หทัยทิพย์พุทธจัญญาวงศ์ อนุมางามเหมาะ
กนกพรสุดสง กนกวันพวงสว่าง กมลชนกเกียรติชัยไพบูลย์ กมลทิพย์นาคสง กมลนวลนันทสร กมลวันเกียรติงาม กรกนกนินละกิติ กรทิพย์ชาติมานะเกียรติกุล กนิกาคงนุ่ม กนิกาดาทุมมา กนิกาอัศวินชนลทิศ กรอุมาพิริยภูริน กรุณาพรทับทิมศรี กสิวัฒน์วงศ์วีระเดชขจร กัญญรัตน์จันยาวงศ์ กัญญพรเซาซี กันตพลธรรมวรัญโย กัญญรัตน์มลิลำ กันสุดาวงพลัง กาญจนาเหมทุลิน กิ่งแก้วผิวขำ กิดาการสับขาว กิติรัตนพงศ์ กิติเดชรักถาวรกุล กุลธิดาสุวรรณ กุลนาถตันติยักษกุล เกวลีร่วมโพสี เกศินีคงประพันธ์ แก้วศิรินนิ่มถนอม ขนบประลองกิจ ขวัญชนกหลงประดิษฐ์ ขันติชัยพรโชคชัย คุณากรศรีการดา จงจิตธรรมโรพลนบวร กัญญพรบุญรอด จริญญาสังขาว จันทนาจิตปัญญาพงศ์ จันทรัตน์มีแก้ว จันทิราประภัยเมือง จารุนันท์จันทวงศ์ จารุวรรณวิชาศิลป์ จารุวรรณสุกเกษมรัตน์ จิตรพลชูกุล จิตรพลอวยพร จิรพรโพชัยศรี จิรทิพย์เต็กเดิม จิรพรพรับแดง จิรารุวัฒน์โพลังกา จิรพรภายสำโรง จิรภาสุริ จุธามาศภัยนิคม จุธารัตน์แก้วทอง จุธารัตน์ตายี่คำ จุธารัตน์เรืองศิลป์ประเสริฐ จุฬาลักษณ์ศรีพรสวรรค์ เจนจิลาธัญเจริญ เจนจิรานาคประดิษฐ์ ฉัตรชัยสิริวัล ชนัญญามีบุญยัง ชนันพัฒน์สิริชัยเอกวัฒน์ ชนาการวัลภัย ชนิดาพรหมพิชัย ชมพูนุชสายดำ ชยาพรเมืองแพนแสน ชลิสาเมืองทอง ชลสิทธิ์อภิบาลภูวนาถ ชลิตานาคภูสิก ชัชชามณีรัตน์ ชาญชัยจุลรัตน์เสถียร ชาริยาหวันกะมา ชิดชยาจันเพชร ชิดชนกสุขโต ชุติมาคันทะ ดนุพลสุวรรณ ดวงกมลเพชรประพันธ์ ดารรัตน์กังแฮ เดือนนภาสีตาล เดือนเพ็ญหาพันธ์ ตินภพอังสวริคุณ ทัพพัสพรพลอยส่งสี ทศพลศิริพฤกษ์ ทศวรรษร้อรัตนชน สว่างมั่น ทัศนีสว่างมั่น ณัฐชาติคุณารววัง ณัฐยาทิติอดิศัย ณัฐนรีแสงเขียว ณัฐพรปุญญสตานนท์ ณัฐพรทิศภูการ ณัฐพลสุจิตวนิช ณัฐวรสเตชะสิรินุกูล ณสุดาชูดวง นิติพรมาเจริญ ดนัยสุวรรณเครือ ดนุพลสุวรรณ ดวงกุมลเพชรประพันธ์ ดารารัตน์กังแฮ เดือนนภาสีตาล เดือนเพ็ญหาพันธ์ เดือนเพ็ญสุกัน ตินภพอัศวรังติกุล ทพัสพรพลอยส่งสี ทศพลสิริวิพฤกษ์ ทศวรรษล้อรัตนชน ณัฐนีสว่างมั่น ทัศวรรณสุขรอด ทิพพิชาประเสริฐศรี ทิพาพรประครอง ทิพยรัตน์ธนังเลิศมาลัย ธนากรศรีสุข ธนนันท์ศรีมุก ธนรัตน์แซ่เฮง ธนคงรอด ธนัชชาโสดา ธนากรอวนเกลี้ยง ธนารักษ์กฤษโสภา ธนาวุฒินาคมุสิก ธนิตาผันกลาง ทันชนกเก่งกล้า ทันชนกอัมพันทอง ทิชาพรโชคพาณิชย์ ธิดารัตน์รัตนเมธาโกศล ทิติมาชุนชื่น ธีรวัฒน์คำล่า ธีรเวชเจริญสุข นงนภัสบุญประสะกอบ นงลักษ์สุดสมัย นพวรรณชินหัวดง นภาพันธ์ปาลวัฒน์ นภาลัยพวงพุก นภาวันรุ่งฤทธิเดช นริศลาวัฒนสิริบุตร นฤมลคำบุตรี นลินีโกดุล ณัชชาโสภาปิยกุล ณัฐการอยู่บำรุง นาตยาสอนพระอินทร์ นารีรัตน์หมวกสวัย นิตยามุลคุต นิพนธ์กิติธรเรืองชัย นิพาพรมนาคโมรา นิรดาสมสมัย นิรบลไทยสงฆ์นิสาชนห้องแซง นิสารัตน์กรุเพชร นุจรีศรีเกษม นุจจินาถดากรุง นุชนาถกิจนฤมิตร เนตรนภาขยันการ บุตรีศรีแก้ว บุษรินเทวดิเทพ บุษยานามพุก บุษลาชูแดง เบญจมาศคำพิบูล เบญจวรรณชื่นสัมพันธ์ เบญจวรรณบ้านใหม่ เบญจวรรณสมบูรณ์สุข โข ปฏิมาเขตชลาสิน ปนัดดาแก้วสายขาว ประพลพัฒน์ ชวินธัญวัฒน์ ปรเทพ ปรทิพย์สว่างแก้ว ปรเมศพิษงาม ประพัฒสอนแก่นแก้ว ประภาสิริเผ่าผา ปรัชญาเพชรคำ ปรารถนาบุรถาวร ปริญญาเคล็ดทอง ปรีดาพรอ่วมอุไร ปรียานุชสิงหผลิน ปวีนาแดงระยับ ปวีนาบูรณะรุ่งเรืองกิจ ปัญญาเลิศชัยเพชร ปาริชาติสุโขทัย ปิยาภาเจริญชันษา ปิยนาบวรวณิชพงศ์ ปิยทิพย์หอนีนโยธา ปิยมาศหอมร่วง ภกามาศหลามรอด พงนทีอนันตระกูลศิลป์ พงพันธุ์พืชงาม พรพิษคุณแสง
พรทิพย์ภูษาทอง พรนิพานาคผ่อง พรเพ็ญมีทุนกิจ พรภวิทย์น้ำประเสริฐ พรมนัสพิพัฒน์พานุกุล พันพิไลจันทรมณี พันนิกาปัญญาคำ พรพัฒน์เมืองไทยสงฆ์ ว่าที่ร้อยตรีพรหมมาศแสงจง พฤศจิกาลิธิลน พลาวัฒน์ศรีสุด พัชราพรตั้งมนัสสุขุม พัชราพรโสภา พัชรินจันทรพร พัชรินราชชมพู พัทยาพรพวงใส พิชพรสุดใจ พิชามนหอมกลุ่น พินสุดาจิรวัฒน์วงศ์ พิพัฒน์เจริญ พิมพ์ใจโพสี พิมพจีกองตัน พิมพรสังทอง พิชบาแสงทอง พีรวรรณมหาศักดิ์สุนทร เพชรรัตน์สว่างสุข เพชรีเหลาคม เพนทิกุลตั้งทิกุล ไพลินไม้สน ไพลินสิริคำ พรทิพย์อินทคล้าย ภัทรกรจันสมบุญ ภัทราพรบุญนาค ภัทรวดีคุดศรีคง พัฒสอนนาสุข พานุวัฒน์เปาลานวัฒน์ พานิดากิจดาการ ภาวิดาหงสยาพร ภาวิตราหน่อแก้ว ภาสวรสุรเตชวนิช ภูเบศบริสุทธิ์ มนทการทองคง มณีนุชสุดโต มนัสสอนอินทรักษ์ มนัสวีโพแจ้ง มโนพรวรรณบุตร มลดีชาญชาตรีรัตน์ มนวิภาปิ่นแก้ว มาริวันร่วมธรรม มาดีฮะหมัดมี มานิตาจารุศิลป์ มานิตาแสนคุณเมือง มารุตซัมเซง แม้นฤมาศที่ตั้ง ยุทธนารังสิตานนท์ ยุวันดาดวงศรี ยุวรีพิมสาร ระพีพันธ์พิมโพกลาง รสลินพละวงศ์ รังสีมาพึ่งพา รังสีมาวิบูลชุติกุล รัฐพลเกตทอง รัชนีนุ่นปาน รัฐยาโพธิสิทธิ์ รัฐนันนิยมทรัพย์ รัตยาสาลีพัฒนา ราณีติมา ราตีอ้นสุวรรณ รุ่งทิวาวระเกต ฤทัยรัตน์แก้วทอง ลลิตาวิชาพงศ์ ลัคนาแซ่เฮง วชิรานีนินกลัด วรนุชอึ้งอุดมลักษณ์ วรพันธ์อบเชย วรพรชวกิจโชติกุล วรวรรณเสนดอนไพร วรัญญาจับแก้ว วลังคณาสุภาพ วราพรจอมมณี วรินทร์ใจเย็น วลิษฐาเมืองทอง วัชรพลมงคลแท้ วัชราพรไออาวร วันเฉลิมจุมกลุ่ม วาลิสาเสียงเพี้ยน วาลิพาตีภพกิติ วัลละอาภาฉายาจินดา วิจิตราสุขวิทยา วิทวัฒน์มีศิลป์ วินัสลินศรีธร วิมลวันสิทธิโสพล วิโรธบุตรฉ่ำ วิษณุบัวหลวง วีนานิ่มทอง สรัญญาทัพชัย สัสิพิมพ์แพ้วพันชู ศาสตราวะเขาน้อย สิริกุลวิเชียรประดิษฐ์ สิรินภาพรหมมีพันธ์ สิรินาถปลอดภัย สิริพรอนุรักษ์สกุล สิริรัตน์แซ่ตัน สิริลัคนาสุดนาวา สิริวันจงปัญญาประพันธ์ สิริวันบัวบาน สิริวันมาศวงศ์ สิริวัฒน์วิทยามาศ ศิวพรพิริยะสงวนพงศ์ ศิวายุโปรานานนท์ โสพิษฐาสิริ โสรยาเฟื่องบุปผา สกลแสนสุรีลังสิกุล สัจมนเอียดคง สถาพรลีวิโรจน์ สมกมลเกตเทียน สมรักโสรส สรันรัตน์โพธิเสถียร สรารัตน์เหลืองสุรี สลีละเพนเวหา สโรชินีบุญชุ่ม สวัญญาวุฒิศักดิ์ สันทินีอู่ทรัพย์ สารีไทยจีบ สาลินีแสงมั่งมี สาวิตรีช้างพันธ์ สิริการดวงแก้ว สิรินทพินันคู่กะสัง สิรินุชสมบัติวิชาธร สิริพรหลำวันนะ สิริวดียูไล สิริธรเพิ่มพูนพาณิชย์ สุกัญญาแนวทอง สุกัญญาบุญมา สุคนธลาประสงคราม สุคันธาหานิมิตกุลชัย สุจัญญาจินดาทองทวี สุชาดาแร่ทอง สุชีลาไกรศิลป์ สุดาวันจตุรงแสง สุทัศน์แซ่ซิม สุธาสินีรัตนะ สุธาทินีแสงศิลาวุฒิกุล สุนิสางอกคำ สุนิสาเสียงสนั่น สุพรรณิกาชาดารา สุพรรษาเจือเพชร สุพรรษาชูสวัสดิ์ สุภัตตาเจนจบเขต สุพินดามกูล สุภานีเลิกเย็น สุภารัตน์จิ้มลิ้มเลิศ สุมนลักษ์จวนเจริญ สุมาพรว่องถาวรกิจ สุรางมณีเดช สุรีพรสิงห์อ้อย สุรีรัตน์ไวยโรจน์ สุวดีหริสมบัติ สุวพิษกิติโสภาพันธ์ สุวรรณาสุขนิ่ม เสาวลักษณ์ทองดา แสงตะวันจันทจร โสภิตาศรีคำมา โสมสจีประจวบแท่น โสระยาสิงห์เล็ก หทัยพัฒน์ทนยิ้ม หทัยรัตน์ศิลพิสุทธิ์ หัสมนจิตจำนง เหมือนฝันอัศวะกำแหงหาร อติชาติทำรงเกียรติรัตนา อธิวัฒน์เหมแดง อนงแก้ววงบุตรดี อนงนาถสุนทรชาติ อนัคพรแค้วภัย อนันต์พรหมทอง อภิชาติคอนเอม อภิชัยสอนสนอ อภิชิตช่วงแก้ว อภิโชติบุญมี อภิสดายศโต อมรรัตน์สายบัว อนิชาแสงแก้ว ออนภาบุษบา ออนวลิตจีรันพงศ์ ว่าที่ร้อยตรีหญิงออนอนงค่ำคูณ ออนอนงเทพแจ่ม อรุณีงามพลิ้ง อลิสาศรีสุข อ้อมทิศนิ่มเนน อัชราพันธ์ผ่องลำเจียก อัญชลิดาจันกลาง อัญชลีวรรณประเสริฐ อัญชิสาจันทละวงศ์ อัญชิสาเหล็กเพชร อัญญานีบุญแสนชัย อัสดาพรง่วนสน อาพรสังเกื้อ อาภาพรสิทธิสร อารยาเชยชม อาลิสาบุญพงศ์ อิงลัดดาพีระพิพัฒน์พงศ์ อิสริยะสนธิ อุทัยรัตน์ชัยศิลา อุทุมพรพันนา เอกชัยขันธรักษา บัญชีบัณฑิตสาขาวิชาบัญชีการเงิน วิมลรัตน์พิมพ์หงสา บัญชีบัณฑิตสาขาวิชาบัญชีต้นทุน การันเมืองขวัญใจ บัญชีบัณฑิตสาขาวิชาบัญชีเพื่อการจัดการ สุกัญญามากทอง บัญชีบัณฑิตสาขาวิชาบัญชี ระบบการศึกษาทางไกลทางอิเล็กทรอนิกส์ ธีรศักดิ์แสนวิเศษ พฤกษาพึ่งจิตประภัย เมธาวีมหาอัมพรพฤกษ์ วนันสิริวงศ์วิเศษ วรารัตน์ทิพนัท สำเนาตั้งสิริกุลพร อภิรดีศรีรังสิต อมรศรีทรงพันธ์ โอฬารวสินชยังกูล